สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมากับแม่ลูกรีวิว อี พี ยี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ
เย้ วันนี้เราจะมาแบบว่าเรียบเรียบหรูหรู
ใช่ วันนี้เราจะพูดน้อย
ใช่ค่ะ เราจะพูดน้อย
ตามคอนเซปต์
อ่าใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูรถอะไรคะลูก
วันนี้เราจะพาดูเอ่อ Honda Accord แล้วก็ Toyota Camry นะคะ
ค่ะ ซึ่งรถสองรุ่นเนี่ยเป็น คือมันกินกันไม่ลงจริง
ใช่ใช่
คุณแม่ว่ามันเป็นรถรุ่นที่
ถ้าใครจะซื้อซีดานระดับผู้บริหารก็จะต้องดูสองรุ่นนี้เนี่ยแหละ
อ่า ใช่ค่ะ ก็คือเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ของแต่ละค่ายนะคะ
ค่ะ
ก็คือค่าย Honda กับค่าย
ค่ะ
Toyota
ค่ะ
เอ่อ คือทุกอย่างมันสูสีกันมากอะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ ราคาก็ใกล้กัน
จะ อ่าราคาใกล้เคียงกันขนาดไม่ว่าจะขนาดจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ใกล้เคียงกัน
ออปชันก็ใกล้เคียงกัน
ซึ่งมันจะเป็นปัญหาโลกแตกของคนบางคนที่เขาจะซื้อรถระดับอย่างเงี้ยว่าเอ้ยจะเอาเป็น
อืม
Camry หรือ Accord ดี
อ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตัวโดยส่วนตัวเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราหยิบเอา Accord ไปใช้น้อยมากเหมือนกันนะ
ใช่
อ่าหนูมีความรู้สึกปะ
ไม่ค่อยได้ใช้เลย
เออไม่ค่อยได้หยิบมาใช้แต่ว่า
แต่มันสวยนะ
ด้วย เนี่ยหนูดูโดยรูปลักษณ์เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยวันเนี้ย
ขายงั้นเราเราเปิด Accord เลย
วันนี้รู้สึก Accord สองรุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกันถูกไหมคะลูก
ใช่ค่ะปีเดียวกันด้วย
จะเป็นตัว ตัวปีเดียวกันรุ่นเดียวกันต่างกันแค่สีนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมีตัวแคมรี่ตัว
ใช่
All New
ว่าแต่วันนี้คลาสสิกมากเลยอ่ะ
เออตัว Camry All New แล้วก็มีตัวนี้ซึ่งเรานำเสนอสุดๆนะคะถ้าเป็นตัวนี้นะคะ คือเป็นตัวที่เราเพิ่งคันแรกที่เราได้มาที่เพชรยนต์เป็นสองจุดห้า
ค่ะ ค่ะ
E Sport
เฮ้ยอย่าไป spoil อย่าไป
เอาเอาเหรอเอาเอาเราเริ่มเริ่มจากคันไหนก่อนดี
spoil กลับมาก่อน <laughs> เราเริ่มจากคันนี้ก่อนแต่คันนั้นคุณแม่อยากนำเสนอมากเลย
หนูว่าเริ่มจากคันนี้ก่อนเนาะ ใช่ค่ะเพราะคันนั้นกะว่าถ้ารีวิวเสร็จก็จะเอาไปลองขับเลย
ท่านไหน
เอ่อเพราะว่าด้วยออปชันอะไรมันมันมันแน่นจริงๆนะคะ
โอเคอันไหนคุณคุณแม่ลองบอกคันนี้คร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือ เอ่อถ้าถ้า ถ้าสเปคเราก็เหมือนเดิมไม่ไม่ลงลึกมากแต่จะให้ดูสภาพรวมๆโดยคันนี้ราคาอยู่ที่เอ่อ
อ่ะ
เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ค่ะศูนย์ อี แอลเนาะ
เฮ้ยพูดผิดพูดผิดเอ้าไปลดราคาให้ลูก
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ต้องไม่จะทักแล้ว จะทักแล้ว เพราะอยู่ๆก็ลดเอง หกหมื่น บาท
เดี๋ยวสงสัยต้องใส่แว่นตาหน่อยแล้วคุณแม่อะไรเนี่ย อันนี้คือปี สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ อีแอล
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ไม่ดีด้วยนะ
มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราพาดูข้างในดีกว่า วันนี้เราจะพาดูข้างในทุกคันเลยไหม
อ่า เออก็ถ้าเฉพาะสองคันเนี้ยสเปคเดียวกันแต่คุณแม่ให้แค่มาดูว่า
โอเค
สีต่างกันคือรถรุ่นคือปกติจะเห็นเราสองคนเนี่ยจะรีวิวเฉพาะรถเล็กเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่ถามว่ารถอย่างเงี้ยเราก็มีเรื่อยๆเราก็มีเข้ามาตลอดนะคะใครสนใจรถแบบว่าเนี่ยรถสไตล์แบบขนาดนี้ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะว่ายังมีอยู่ไหมอะไรยังไงแต่ว่าจริงๆเราไม่ไม่เคยขาดสองรุ่นนี้ยังไงก็ต้องมีติดตลอดนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูข้างในข้างหน้าเครื่องเป็นยังไงเอาหนูเอาไปดูข้างหน้าก่อนเปิดฝากระโปรงแล้วอะ
ค่ะ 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 ได้ได้ โอเค อ้าว อ้าว อ้าว
แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่เปิดข้างหลังอะ
อืม
ชอบมากเลยรถพวกเนี้ย หนูเวลาเราวางกุญแจเราอย่าวางข้างหลังนะคะ ลูกเอามาวางไว้ข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวบางทีมันจะร่วงอืมพอร่วงแล้วมันก็จะเป็นปัญหาอีกนะคะอ่ะลองดูหนูเปิดฝากระโปรงให้ให้เขาดูกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือทุกทุกอย่างเนี่ยรถสองคันเนี่ยทุกอย่างได้สีสีทุกอย่างมันมันมันเดิมไปหมดเลยนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างอ่ะคุณแม่จะขอดูโหเอี่ยมมากเลยขิง
เฮ้ยมันเป็นฝารอง
ปี สองพันสิบหก
ตั้งแบบออโต้ด้วยอะ
เป็นเอ่อเขาว่าเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เป็นแบบแต่ก่อนมันจะมีเหมือนเป็นขาตั้งแบบนี้ใช่ไหมนี่มันเหมือนเป็นตัวโช้คอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ไม่ต้องอันนั้นเองแล้ว
ค่ะแล้วก็คันนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ หนูไปดูน็อตฝั่งโน้นที่มันมีขันไหมแต่ข้างนี้ไม่ขันฝั่งโน้นก็ไม่ได้ขันไม่น่าจะต้องได้ขัน
ค่ะ โอเค มาไม่ไม่ขันค่ะ
อ่าแล้วก็นะคะสิ่งที่เราจะต้องดูถัดมาก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยฝากระโปรงหน้าเดิมหมดอ่าไม่มีอะไรยังไงไม่มีไม่มีจิกหน้ามาไม่มีอะไรมานะคะ
หยิกหยิก
เดิมหมด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อ๋อพวกรูพวกนี้ก็กลมมนตามปกติ
ค่ะ
นะคะรอยเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เดิมหมดนะคะเนี่ย
อืม
รอยเม็ดอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมหมด
โอเค
นะคะ คือรถคือรถระดับเป็นแบบเนี้ยเราค่อนข้างละเอียดในการดูนะคะลูกที่ร้านก็คือ
ค่ะ
คือคนบางทีจะตัดสินใจซื้อรถราคาแบบเจ็ดแสนกว่า
แปดแสนอาตีไปแปดแสน
แปดแสนกว่าหกแสนกว่าหรืออะไรยังไงเนี่ยค่อนข้างดูรถละเอียดมากนะคะซึ่งเราก็ต้องลงลึกลงละเอียดเหมือนกันแต่คันนี้ก็คือถ้ามองหน้าก็คือหน้าเดิมหมดนะคะ
ค่ะ อืมอืม สวย
ได้หน้าหลังเดิมหมดทุกอย่างค่ะ
ค่ะ พาดูหลังดีกว่าจะได้เชื่อว่าหน้าหลังเดิมจริง
อ่า ใช่ค่ะแล้วแล้วรถพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยหนูหนูสังเกตว่าเอ่อ body มันค่อนข้างใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน ตัวนี้เรามีถาดให้นะคะ
อืม
มีถาดรองให้เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีอุปกรณ์ครบไหม
มีครบ
อ่ายางอะไหล่ถุงเครื่องมือทุกอย่างครบหมดนะคะอ่ามีครบหมดทุกอย่างรถคันนี้
ค่ะ มีเครื่องมือ
รถคันนี้ก็ก็ได้มือเดียวด้วยนะ
นี่ด้วย ค่ะ
อ่ารถสวยมือเดียว ซึ่งตัว Accord กับ Camry เนี่ยคุณแม่ว่ามันก็เป็นรถที่รถที่เป็นมีความต้องการของลูกค้าเยอะอยู่แล้วที่ประเทศเราอะนะคะอ่าแล้วก็ตัวเนี้ยอ่ะท้ายก็เดิม
ค่ะ อ่าดูหลัง
ท้ายเดิมหมดทุกอย่างไม่เคย
ค่ะ
ท้ายเดิมค่ะไม่มีอะไรยังไงสะโพกซ้ายขวาจับดูนี่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อ่ะ อันนี้ก็เดิมๆเนาะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆก็คือเขา
รูปๆเอา
คือลูกค้าได้รถเดิมมากๆค่ะที่เนี้ย
ค่ะ
ค่ะอืมได้ได้เดิมหมดทุกอย่างนะคะ
โอเค
อืมแล้วก็
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้มันเหมือนดึงเบาะไอเนี่ยค่ะลูกเนี่ยดึงคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าผลักเบาะออกไปค่ะลูก
อ๋อ
อืมใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืมเวลาเราเอาของเอาอะไรอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะว่าอุ้ยสวย แม่ชอบมาก อืมมันดูโอโถงดี
โอเค
อ่ะหนูลองเข้าไปดูข้างในรถสิคะลูก
คุณแม่เราพาดูข้างในคันนี้ไหม
อ่าจะได้จะได้จะได้นั่นทีเดียว
จะได้เห็นทุกคัน
อ่ะคันโน้นราคาเท่าไหร่คะลูกปีอะไร
คันนี้ก็ราคาเท่ากันกับคันก่อนหน้าเลยค่ะ
อ่าไม่เท่าไหร่คะลูก
คันแต่ว่าคันนี้มาอยู่ที่หกหมื่นเจ็ดพันก็ไม่ห่างกันมากห่างกันแบบ
อืม ยังไม่ถึงหมื่นโลค่ะ
ไม่ถึงไม่กี่พันโล
แทบแทบไม่เป็นนัยยะนะคุณแม่ว่า
ใช่ค่ะไม่เป็นไรอะค่ะก็เลยได้ราคาเท่ากัน
อืมไม่เป็นนัยยะ อ่าราคาเท่ากันเลย
ปีเดียวกันรุ่นรุ่นเดียวกัน สองจุดศูนย์ อี แอล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะหนูลองพาเข้าไปดูข้างในซิเพราะว่าภายนอกอะไรมันมันเหมือนกันหมดเนี่ยถ้าจะให้ดูทั้งสีรอบคันหนูหนูเห็นไหมคะทั้งสองคันเนี่ยได้สีเรียบเสมอกันหมดเลย
ค่ะ เอ๊ะแต่แต่บอกก่อนเนาะ
ได้สีเดิมหมด
คือสีขาวอะเบาะข้างในจะเป็นสีดำแต่สีดำเบาะข้างในจะเป็นสีครีม
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่าเออใช่ภาย
ซึ่งเขาก็มี detail ของเขานะ
ภายภายในเออภายในเป็นสีเขาก็ทำเข้ากันนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราพาเข้ามาดูเลยค่ะ
เออเพราะปกติถ้าถ้าถ้ารถดำภายในดำมันก็จะรู้สึกว่ามัน
มันเยอะ
มันจะทึมไปหน่อยไหม
ใช่
อืมแต่อันนี้ได้เป็นเบาะครีม
โอเค ตอนนี้เป็นปุ่ม
เออคอนโซลครีม
ปุ่ม Engine Start แล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาพามาดู
อ๋อหนูลองลองลองสตาร์ทให้ดูก่อน
ยุบ
หน้าจอเป็นยังไง
โอเค
อ๋อเอออันนี้ไม่ได้เป็นจอ
ก็มีหลายจอทำไมเขามีหลายจอจังเลย
เออแต่คุณแม่ว่าเขาดีไซน์สวยมากเลยนะ
ค่ะ หน้ากว้างมาก
อ่าใช่ใช่
ตรงนี้เป็นไม้ด้วย
ใช่อันนี้เออแต่งเป็นไม้คือภายในตกแต่งค่อนข้างหรูหราเลยค่ะลูกไม่ใช่ค่อนข้างเลยหรูหราเลย
ค่ะ สวยมาก
ใช่ค่ะมีที่วางของมีที่อะไรยังไง
เอ๊ะ
อืม
อืมมีสายยู
ติดตั้งที
เอส บี มี ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เชื่อมบลูทูธได้แล้ว แล้วก็มีกล้องถอย มีเนวี่แน่นอน
อ่าแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชัน
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตรงนี้เป็นลายไม้
เฮ้ยเรารับโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเป็นอ่ามีบลูทูธมีอะไรหมดทุกอย่าง
รับได้ค่ะ รับได้ไม่รับก็ได้ตรงนี้ได้หมดเลย
ก็คือ ก็คือภายในเนี่ย ค่อนข้างตอบโจทย์นะลูกนะคุณแม่ว่า
ค่ะ
ตอบโจทย์ทุกทุกการใช้งานเลย เรื่องเรื่องแบบความสะดวกสบายแบบ
นี่ให้ดูเลขไมล์เราพูดจริงเนาะ
เอ้ยคุณหนูลองอ่า หนูลองเปิดเสียงให้คุณแม่ดูหน่อยสิคะเสียงเป็นไง้
ค่ะ ได
บ้างอืม
สักครู่นะคะ เออ
ตกลง
เราต้องกดตกลงก่อน
อืม
แล้วเราค่อยไป Audio
Audio Audio ใหม่ก่อน เอฟ เอ็ม อืม
น่ะ
โอ้มันมีมันมีจอสองจอด้วย
อ่ะ
โอ้โหนี่ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ว่ามันดีทุกอย่างอยู่แล้วอะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้แบบแบบแบบน้องขิงอย่างเงี้ยชอบมากเลยรถคันไหนก็แล้วแต่ที่มีแบบว่าเฮ้ยต้องมีบลูทูธต้องมีอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
เขาชอบฟังเพลงในรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้มันมีแบบเออเชื่อมต่อได้เลย
เฮ้ยมันกว้างมากอู้ตรงนี้มันมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย
เออโอเคเลย
อ่ะโอเคเลยค่ะ
เออใช่ค่ะมีที่วางของ
detail เยอะมาก
แล้วก็เวลานั่งเนี่ยกว้างขวางมากถ้าเทียบกับรถที่เป็นเอ่อขนาดกลางใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยถือว่ามันได้ได้ได้ความกว้างได้ความโอ่อ่ามากๆนะคะ
มันกว้างกว่าเยอะ ค่ะ
แล้วก็มีที่อ่า
ก็ถือว่าเป็นรุ่นพรีเมียมของฝั่ง Honda เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่า
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าหมดแล้วข้างคนขับก็ไฟฟ้าคนขับก็ไฟฟ้า
อืมใช่ค่ะนี่
ไฟฟ้าแปดทิศทางแล้วคนขับ
อ่าโอเค อ่ะก็ถ้าเป็น Accord ก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะแต่สภาพรถสองคันเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช
คือไอ้ตัว่นี้เราตรวจแล้วไอ้ไอ้สีขาวเราก็ก็พาดูแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นอะไรยังไงแต่ถ้ายังติดตรงไหนอะไรยังไงอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็เอ่อเม้นใต้ใต้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ คุณแม่ว่าพอมารีวิวรถที่มันรถใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะลูกเรื่องสภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะคะสภาพนี่เนี้ยบแน่นอนแล้วก็ตัวเนี้ยหนูเป็นเป็นตัวเปลี่ยนโฉมแล้วนะ
อ่าโอเคตอนนี้เรากระโดดมาฝั่ง
อ่า ส่วนตระกูลของโตโยต้าเป็นแคมรี่ตัวนี้คือซื้อตัวเปลี่ยนโฉมแล้วปีสิบ
ฝั่งโตโยต้าบ้าง ค่ะ
แปด
ไหนให้ให้ลองเทียบกันแบบหน้าเทียบกันเลยดีกว่า
อ่าลองหน้าต่อหน้าสิ
ว่ามันยังไงคุณคุณแม่
อืม
เขาก็
ถ้าเป็นไงลูกคือจริงๆมันชอบใครชอบมันนะ
ใช่แล้วแต่คนชอบค่ะ
อืมมันมันสไตล์ มันก็แบบแทบบอกว่ามันกินกันไม่ลงจริงๆ
ใช่
Camry กับ Accord เนี่ยคุณแม่ว่ากินกันไม่ลงจริง
ราคาใกล้กันมากด้วย
พยายามพยายามจะหาข้อแตกต่างเขานะคะแต่ว่า มันมันมันมีจุดนี่ดีจุดไม่ดีจุดแบบ มัน
ค่ะ
มันถัวถัวกันไปอ่ะแต่โดยรวมอ่ะก็คือมันมันน่าใช้ทั้งคู่เลย
อ่า ใช่
คือมันใกล้เคียงกันมากอะค่ะ
ใช่นี่ขนาดกำลังแรงม้ายังเท่ากันเลยเพราะนี่ก็สองจุดศูนย์
ใช่ค่ะ แต่แต่คุณแม่ในในใน Toyota มันจะดีตรงที่ว่าเรื่องซ่อมบำรุงอาจจะมีถูกกว่าหน่อย
อ่าใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็น Accord ก็จะแพงกว่าหน่อยเรื่องเรื่องการซ่อมเรื่องอะไรหลังการขายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นเรางั้นเราพูดถึงคันนี้เลยดีกว่า
อะไหล่ก็ค่อนข้างแพงหน่อย อ่าคันนี้เป็น Camry ปีสองพันสิบแปดป่ะคะลูก
ใช่ค่ะ
อืม
แต่คันนี้เป็นตัว
ราคาที่เท่าไหร่คะ
สองจุดศูนย์ จี และราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
เก้าแสนแปดหมื่น บาทโอเคก็คือเป็นตัวคือเป็นเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะราคาก็ราคาก็ราคานี้ก็ถือว่าเรายังอยู่ในเกาะในกลุ่มกลางๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งไว้ไว้สูงเกินไปหรืออะไรยังไง
ใช่ใช่ ค่ะเพราะว่า แคมรี่บางที่ก็ล้านกว่าเนาะ
ด้วย อ่าใช่ค่ะก็คือเราก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้นะคะ
แต่อยากให้มาดูสภาพจริงๆเพราะว่ามัน
หนูจะเปิดหนูหนู
สมเหตุสมผลนะ
หนูหนูหนูมาดูภายในก่อนก็ได้ลูก
คุณแม่ดู ข้างเนี้ยเขายังไม่แกะสติกเกอร์ออกเลยอะ
เออแต่ค่ะเอ้ยคุณแม่ว่า
พลาสติกเขาก็ยังไม่ยอมดึงออก
เออรูปแบบเบาะเนี่ยเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ต้องลองเพราะว่าคันนี้ยังไม่เคยลองขับ เดี๋ยวเราลองมานั่งดูก่อนไม่รู้ว่ามันยังไงบ้าง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราพาดูข้างหน้าก่อนไหมก่อนเราสตาร์ท
ค่ะ อ่าดูข้างหน้าก่อนก็ได้ค่ะว่าไงบ้าง
โอเค
อืมเฮ้ยแต่คุณแม่รู้สึกเบาะมันจะนั่ง มันจะแบบหุ้มตัวนั่งสบายมากเหมือนกันนะ
อืม
อืม อ่ะหนูลองเปิดให้ดูสิคะลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มึน
<laughs> อืม ปกติเราจะพาเดินชมเนาะวันนี้เราก็จะรีวิวเป็นคันๆไป
โอเคอันนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวนี่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นรถขนาดใหญ่ขึ้นมามันก็จะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้หมดแล้วค่ะ
เอ่อจะเป็นแบบนี้หมด เนี่ยเห็นไหมคะเครื่องร้านเราเนี่ยเปิดเปิดห้องเครื่องมาเมื่อไหร่มันก็
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
มันก็สวยทุกคันเลยอ่ะ เออ
อ๋อคันนั้น
คันนี้ก็ยังไม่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 มีหน้าเดิมหมดทุกอย่างไม่มี
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีเอาฝาไปซ่อม
ใช่
ไม่มีไม่มีแกะแก้มแกะอะไรไปทำงานไปทำสีอะไรเลย
ยังเป็นกลมๆอยู่ ตามแบบฉบับโรงงาน
อ่าคุณแม่ว่าทุกอย่างมันมันมัน perfect มากเลยคันเนี้ย
ค่ะ
เออดูสิคะเดี๋ยวให้พี่เขาซูมดูเนี่ยเห็นไหมคะตรงห้องเครื่องเนี่ยมัน
อ่ะ สะอาดมากเลยอ่ะ
มันสวยมากอะค่ะ
ด้วยความที่เหมือนมันเป็นสีดำเหมือนกันมั้งคะมันก็เลยดู
คือ อืม
ดูสะอาดตาไปหมดมันเข้ากัน
ใช่ค่ะก็ก็คือเราอยากให้ให้ผู้ชมเข้าใจเรานิดนึงนะคะว่าเราไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากกับเรื่องสเปครถ
อืม
เพราะว่าคุณแม่ว่ามีคนรีวิวเยอะมากๆแล้วอะเรื่อง
มีแล้วมีคนที่เก่งกว่าเราเยอะมากๆอีกเยอะ
เออแต่ที่เราสิ่งที่เราอยากจะสื่อก็คือสิ่ง
ก็คือเราได้รถเดิมรถแท้
รถเดิมรถมือ
รถไม่ย้อมแมว
รถรถรถสวยมือเดียวสภาพดีๆสภาพเกรดเอ
อ่า คืออยากให้รู้ว่าทำไมเราถึงขายราคานี้
อ่าว่า
แล้วแล้วหลังขายราคาเนี้ยเขาได้อะไรบ้าง
อืม อ่าก็คือด้วยราคานี้สภาพนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ลูกค้ามาดูตรงจุดนั้นมากกว่าแต่พอเรื่องสเปคลึกๆถามเดี๋ยวถามแล้วเข้ามาก็ได้แล้วก็จะมีน้องแผนกที่เขารู้รู้ลึกรู้จริงจริงๆก็มีนะคะแต่เราก็คืออยากให้ลูกค้าดูสภาพเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม เราใช่ ใช่ ค่ะ
อ่าดูสภาพจะได้มีความมั่นใจเรามากขึ้นว่าเอ้ยซื้อรถไปอย่างเงี้ยสภาพมันมันเจ๋งแน่นอนอะ
โอเคพาดูหลังด้วย
เออไม่เจ๋งเราไม่เอามาให้ดูนะเนี่ยอ่ะทีนี้คุณแม่อยากนั่งเอ้ยเอาข้างหลังแล้วเหรอ เฮ้ยคุณแม่เปิดยัง
เอ้ยหนูยังไม่ได้เปิดอ่ะ
หนูยังไม่ได้เปิดหนูเดินไปเปิดกัน อืม นี่คุณแม่ดูแล้วสภาพเหมือนจะป้ายแดงทุกคันเลยนะคะลูก
เอ๊ะ เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะคะ
คุณแม่หนูเปิดไม่เป็นอ่ะ
เพราะวันนี้วันเสาร์เอ้าเดี๋ยวแม่เปิดให้
เอ้ยอันนี้เหรอ
หนูเอาเอากุญแจมาก็ได้ อืมเอากุญแจมาลูกเพราะว่าไอ้ตรงนี้เราสามารถเนี่ย
แย่อะมีเปิดไม่เป็นด้วย
เออ คันนี้คันนี้ไม่เป็นไรหรอกคันนี้เรายังไม่เคยเอาไปขับ ก็ยังยังบอกพี่เขาเหมือนกันว่าเอ้ยอยากจะเอาลองขับเหมือนกันเพราะว่าตัว
คือไม่ค่อยกล้าขับรถแบบนี้เพราะว่ากลัวเราไปทำอะไรมันเสียหายไง
เดี๋ยวนะอันนี้เปิดยังไงเนี่ย โอเค
ค่ะ
ข้างหลังเป็นไงคะทุกอย่างครบหมดเหมือนกันเครื่องมือ
โอเคอันนี้อันนี้ก็เครื่องมือแล้วก็เปิดไปอีกก็จะเป็นยาง
ยางอะไหล่อยู่ข้างล่างอ่าเป็นยางอะไหล่นะคะ
มันเปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะลูก
อึ๊บ
เออโอเค
โทษนะคะโอเคเขาก็จะแยกมาเป็นอย่างนี้
มีทุกอย่างครบ ค่ะ
โอเคแล้วเราก็
อืม
อ่ะก็คือซื้อร้านเราได้ยางได้อะไรอะไรทุกอย่างครบ
อืม แล้วก็ถ้าอยากได้ถาดก็บอกกันเดี๋ยวเราแถมให้นะคะบอกว่ามาจากรีวิวลูกแม่ลูกรีวิวถาม
อ่ะอ๋อคันนี้ไหม โอเค
แถมถาดรองให้
อ่ะพาดูรอบ
อ่าแล้วก็ภายในเห็นไหมคะลูก
ๆค่ะ
โอ้โถงมากเลยสามารถที่จะใส่กระเป๋าพวกถุงก๊อฟถุงอะไรยังไงได้สะดวกสบายนะคะเพราะตามสไตล์นักบริหารบางทีชอบเล่นกอล์ฟเล่นอะไรเงี้ยใส่อะไรยังไงก็สะดวกสบาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะด้านหลังก็เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องพูดเยอะเลยของร้านเรา
ค่ะ
เดิมทุกอย่าง นะคะไม่เคยถอดฝาไปซ่อมหรืออะไรยังไงสภาพสภาพได้เนี้ยบหมด
ใช่อันนี้ เหมือนเดิม ค่ะไม่เคยชนหลังเนาะอย่างนี้
อ่าเฮ้ยคุณคุณแม่อยากไปดูภายในแล้วอะ
โอเค ได้ได้ได้
อืม
คุณแม่เราไม่พาไปดูภายในอีกคันเหรอ
ไม่ไอ้มันคนละรุ่นกัน
อ๋อเราต้องพาดู
มันต้องดูเอออันนี้มันรุ่นอีกรุ่นนึงไอ้นี่มันเป็นตัวใหม่
เอาเหรอ อ่ะโอเคได้
ค่ะ ดูซินั่งเป็นไง เฮ้ยคุณแม่ชอบมากเลยอะ
อึ๊บอุ้ย
ขิงขิงหนูดูดิ
ขา แป๊บนึงอันนี้ก็เป็น
ถ้า
engine start เหมือนเดิมเนาะ
เอ่อถ้าเทียบกับ Accord หนูรู้สึกไงถ้าหนูเข้ามานั่ง
เออ นั่นดิ
คุณแม่มีความรู้สึกว่า Accord เนี่ยมันจะได้เหมือนเดี๋ยวนะคุณแม่ลองปรับเบาะไหม
รู้สึกเหมือน
ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเหมือนจะเบาะอะไรไงมันเหมือนจะสปอร์ตกว่าไหม
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้เบาะสปอร์ตกว่า
ตัวเบาะมัน มันจะเหมือนสปอร์ตกว่าแต่ว่าตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ตรงโซนเนี้ยคุณแม่เหมือนจะชอบทางฝั่งของ Accord มากกว่า
อ่า
อันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะคะ
รู้สึกเหมือนกันค่ะ
เออเราจะชอบ Accord มากกว่าถ้าเป็นโซนด้านหน้า
แอคคอร์ดมันสูงขึ้นมาถึงนี่เลย
อ่าแล้วทำมันไม่มันจะไม่ลึกมาหาเราขนาดนี้มันจะรู้สึกว่านั่งแล้วมันดูสบายกว่า
ค่ะ อืมอืม
นั่งแล้วมันดูโปร่งมากกว่า
ใช่โอ้ยแต่มันมันก็อ่ะฟังก์ชันมันก็ใกล้เคียงกันนะแบบเบาะอย่างนี้ก็ปรับแบบ
อ่าหนูมีความรู้สึก อ่า อ่าปรับไฟฟ้าหมด
กดปุ่มอัตโนมัติแล้ว
อ่าปรับไฟฟ้าหมดแล้วก็ไอ้คุณแม่ชอบมากเลยมีเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ไว้ชาร์จแบต
มีที่วางแก้วอันนี้ชาร์จแบตได้อืมเออแต่คุณแม่ว่าไอ้นี่มันดีมันดีกว่าตรง Accord นิดนึงนะ
ค่ะ
มันสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์วางได้เลย
อืมแอคคอร์ดก็มีค่ะ
เออ เฮ้ย Accord มีด้วยเหรอ
แอคคอร์ดมี
มีตรงไหนอะ เฮ้ยคุณแม่ไม่เห็นนะ
มีอ่ะ มี
มีนะ อ่ะเอาให้ชัวร์นะ
ปะ
เดี๋ยวลูกค้าถามมั่วได้สองแม่ลูกเนี่ย
เอาละ
อืม โอเคก็คือ
โอเค
เนี่ย หนูคิดดูว่าเขาดูแลดีแค่ไหนอะค่ะคือปกติถ้าดูแลไม่ดีพวกเนี้ยอาจจะ
ค่ะความจริงตรงนี้เป็นรอยง่ายนะ จิกลงไปก็จะเป็นรอยละ
อาจจะต้องเป็นรอยไอ้ที่เท้าแขนเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อันเนี้ยทุกอย่างเห็นไหมคะพวงมาลงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยยังเดิมหมดทุกอย่าง
อ่าพอลายมา multifunction ตรงนี้ยังไม่ลอกความจริงตรงนี้ถ้าดูแลไม่ดีหนังบางคนลอก
อ่า คือจริงๆจริงๆเราได้เหมือนสภาพเหมือนจะป้ายแดงเลยนะคะลูก
ลอกเป็นแผ่น ใกล้เคียงค่ะเพราะนี่ก็ปีสองพันสิบแปดใช่ไหม
อ๋อ นี่ปีสองพันสิบแปดหน้าหน้าเป็นเหมือนเหมือนจะได้หน้าใหม่ก่อนที่จะ
อ่า ใช่
ไม่มั่นใจว่าโฉมล่าสุดมันออกมาหรือยังอ่ะแต่ว่าอันนี้ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนจากคือเปลี่ยนโฉมแล้วอะค่ะเป็น all new แล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ย
อ่ะกุญแจ
อยู่นี่
กุญแจเอาอะไรยังไง
อยากรู้ว่าเปิดไปจะเจออะไร
อยากจะรู้เปิดยังไงใช่ไหมอ่ะมีกดตรงนี้เห็นไหมมันมีตัวกดตรงนี้อ่ะเปิดมาก็จะเป็นไอสามารถเก็บของได้เยอะ
อ่าเอาเหรอ อ๋อเป็นเป็นอันนี้
นะคะ
อ๋อโอเค
อ่า
เหมาะนะ
เออจริงๆอ่ะคุณแม่ว่าที่คุณแม่ไปนั่งเบนซ์หรืออะไรมา บี เอ็ม อะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณแม่มีความรู้สึกว่าเวลานั่ง Accord หรือว่านั่ง Camry อ่ะ
ฟังก์ชันเยอะกว่า
มันเหมือนมันเหมือนสบายเออมันฟังก์ชันเยอะกว่า
ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่ารถญี่ปุ่นอ่ะมัน
นั่งสบายมากกว่า
practical กว่าในด้านการใช้งาน
อ่าใช่แล้วก็หนูเราหนูสังเกตหนูไปนั่งพวกเบนซ์บีเอ็มดิเบาะออกจะออกแข็งหน่อย แต่ว่าพอนั่งเนี่ย
น้ำก็วางแก้วไม่ได้
เออหาที่วางแก้วก็ลำบากลำบาก
ไปต่างจังหวัดลำบากมาก
เออใช่
เพราะเราแวะร้านกาแฟกันตลอดแล้วเรามีกันสามคน
ใช่ค่ะพอพอ
เราก็จะแย่งกันวางก็จะมีคนหนึ่งมือเย็น
ถูก ใช่ เนี่ยพอมานั่งอย่างเงี้ยหนูเนี่ยมันหุ้มตัวเราพอดีเลย เบาะนั่งสบายมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราเอ่อถ้าจะมาดูรถที่ร้านนะคะ ยังตัดสินใจไม่ถูกก็ลองมาที่ร้านเราแล้วก็ลองนั่งได้นะคะ
ค่ะ
ลองนั่งลองขับดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเรา
อืมอืม
นะคะ ค่ะ แต่เรื่องออปชันเนี่ยคิดว่าไม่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 ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ อ่ะ
ใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณแม่จะพาไปดูไฮไลท์ซึ่งคุณแม่วันเนี้ย
อ่าอันนั้นให้คุณแม่พูดเลย
เออซึ่งคุณแม่กะว่ารีวิวเสร็จคุณแม่จะเอาไปขับเลย เพราะว่ามันออปชั่นมันจัดเต็มมามากเลย
โอเคจัดไป
แล้วแล้ว แล้วเพิ่งได้คันแรกด้วย ที่เพชรยนต์ซื้อรถคันนี้มา
โอเคได้เลย
รุ่นเนี้ย
โอ้โห เขาตื่นเต้นมากตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
อืม <laughs>
คันนี้เขาตื่นเต้นมาก
คือมันน่าขับอะค่ะลูกพอพอเห็นคันนี้แล้วมันได้สีด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ได้สีแล้วก็เป็นรุ่นที่หายาก
โอเค
เขาเรียกว่าเป็นรุ่นนำเข้าจากออสเตรเลีย
นำเข้าเลยเหรอคะ
อ่า เป็นแคมเป็น Camry สองจุดห้า G E Sport
อืม
แค่ฟังชื่อมันก็ดูแบบ <laughs> มันน่าใช้มาก
สองจุด ชื่อมันยาวจัดอะ
สองจุดห้า G E Sport
โอเค อันนี้คือ G ธรรมดา
นั่นคือคือ G ธรรมดานะ สองจุดศูนย์ G
อันนี้คือจี อี Sport
นี่สองจุดห้า G แล้วมันเป็นมีคำว่า E Sport ขึ้นมาอีกนะคะลูก
แล้ว แล้วมันต่างกัน
ปีสองพันสิบห้า
ยังไงในเรื่องโฉมบ้างไหมคะ
โฉมมันโฉมเนี่ย
อ๋อแค่กระจังหน้าก็ไม่เหมือนกันละ
เอ่อ อันนี้ไมล์อยู่เก้า เก้าหมื่นกว่าโล
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ไมล์อยู่ เก้าหมื่น กว่าโลค่ะ แล้วหนูหนูต้องเข้าไปดูออปชันมันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
น่า น่าใช้มากตัวเนี้ยค่ะ
ได้พาคุณให้คุณแม่นั่งคนขับเลย
เออเอาให้คุณแม่นั่งคนขับเลยเหรอ โอเค
ใช่อ่ะ
อ่ะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะลูก
ราคาคันนี้อยู่ที่
เฮ้ยคุณแม่ปรับราคาแล้ว
เท่าไหร่คะ
คุณแม่ปรับราคาแล้ว
เท่าไหร่คะ
หนึ่ง เออหกแปดเก้า
หกแปดเก้า
แต่หน้าร้านเราตอนนี้ยังขาย หกเก้าห้า อยู่นะคะ
ก็คือได้แค่คลิปนี้เหรอ
ให้เลยค่ะ บอกว่ามาจากแม่ลูกรีวิวนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
อ่ะ
ไม่เก้าเก้าหมื่นกว่าโล ปีสองพันสิบห้า
โอเค ค่ะ
ได้ สองจุดห้า G E Sport ซึ่งถ้าขับไปไหนสะดุดตาแน่นอน เป็นรถที่หายาก แล้วก็เป็นรถที่คุณแม่ว่ามันตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานเลย
ค่ะ อ่ะโอเค
คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เขามีฟิล์มมาให้หมดแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่เห็นไหมคะเนี่ย แค่ตกแต่งภายในเนี่ย มันก็สปอร์ตสุดๆแล้วอะ
เอออ่ะ ให้พี่เขาดูก่อน
อ่า เห็นไหมคะ เขาก็เนี่ย
ไม่อันนี้ไม่ใช่เบาะหนังดำธรรมดานะมันดำแซมน้ำตาล
มันจะมีสีเออมันจะออกสีน้ำตาลตัดหน่อย ซึ่ง มันลงตัวมากๆอะค่ะขิง
ค่ะ
เออ หนูต้อง หนูต้องลองเข้ามานั่งดูก่อนลูก
อ่ะป่ะ
อืม ด้านข้างก็จะตกแต่งด้วยคล้ายๆ Kevlar นะคะ ตรงตรง
ค่ะ
ตรงที่เนี่ยค่ะ ด้านข้างเนี้ยค่ะ มันจะเป็นตกตกแต่งด้วย
อ่ะ
Kevlar
เคปล่าคืออะไรคะ
อ่า Kevlar อย่างเงี้ยค่ะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คืออันนี้เหรอคะ
พวกเนี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเหมือนตะข่าย
อ่า อย่างเงี้ยเขา อ่า นี่รถปี สองพันสิบห้าลูก แต่ว่ามันเนี๊ยบมากอะ
อ๋อ
หนูเห็นไหม
โอเค
มีที่วางแก้วเหมือนกับคันที่แล้ว ถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็มีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
อ่า มีที่หนูวางโทรศัพท์ได้
อ่ามีเปิดปิดม่านหลังอ๋อเหมือนกันเหมือนเหมือนกันหมด
อ่าแล้วตัวนี้มันมัน มันจะ มันจะต่างจากอันอื่น คือมีซันรูฟด้วย
อ่ะมีซันรูฟใช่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 
อ่า มีซันรูฟเนี่ย เห็นไหมให้พี่เขาถ่ายให้ดูก็ได้เนี่ย โอเค
โอ๊ย
เอา มีซันรูฟ
ให้พี่เขาดูซันรูฟ
อ่ะระวังลูก ระวังด้วยค่ะ มีซันรูฟ มีอะไรด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันเพิ่มความหรูหราขึ้นมาจากตรงนี้
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็มีม่านหลังด้วย
อ่าใช่อ่ะ
อ่าเป็นไง
สตาร์ทก่อนร้อนละ
เอาเอาสตาร์ทสตาร์ทอ่ะโอเคโอเค เดี๋ยวนะ ขอคุณแม่นิดนึงสตาร์ทกัน
อุ้ย
เป็นไงคะจึ้งเดียว
อ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองปิด ปิดม่านหลังก่อนจะได้สว่างขึ้นมาหน่อยเพราะว่าคันนี้
อืม อ่า โอเคอันนั้นมันมีม่าน
คันคันนี้บอกเลยว่ามันมันมืดมากเพราะว่ามีฟิล์มมาให้แล้ว
เออมีฟิล์มให้แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้เอาไปแบบมันลงตัวทุกอย่าง
ค่ะ โอเคอ่ะเบาะไฟฟ้าเหมือนเดิมเลื่อนก่อน
นะคะ เออเบาะไฟฟ้าทั้งทั้งทั้งฝั่งคนขับทั้งฝั่งคนคนนั่งเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีม่านม่านไฟม่านหลัง
อืม
นะคะมีม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็เอ่ออะไรอีกอะ
ค่ะ
เยอะอะมันมันมันพวงพวงมาลัย multifunction
มี โอเคเหมือนกันหมดมีเนวี่
อ่ามีที่ชาร์จแบตตรงนี้เฮ้ยมีเนด้วยคันนี้มี navigator นำทางด้วยนะคะ
ใช่ อ่ะ
เนี่ย option ออป
ถ้าแผนที่
อ่า option มันสูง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 มากเลยนะคะเนี่ย อืม
นี่เราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย
ค่ะ แล้วเบาะเป็นไงหนูนั่งสบายโอ้โถง
นี่
อืม
ค่ะ
โอ้โห
สนุก
สวยคุณแม่ว่ามันมันมันสปอร์ตสุดๆอะคันเนี้ย
อ๋อ
คือได้ทั้งความหรูหราความหรูหราระดับผู้บริหารหนู
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ออกสปอร์ตหน่อยๆ
ใช่
นะคะก็คือขับไปเนี่ยคนมองแน่นอนคันเนี้ย
ใช่ อ๋อ
สวยแน่นอน
โอเค
เอ่ออย่างน้อยๆเราพูดได้เลยว่าเฮ้ยเป็นแคมรี่รถนำเข้าออสเตรเลียนะ
อ
รุ่นนำเข้าออสเตรืเลียนะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว option คุณแม่ว่ามันก็โอ้โหมันมันก็จัดมาให้เต็มนะแล้วก็มันรู้สึกมันจะมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะ
ม อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่
สมมุติว่ามีรถจะแซงจะอะไรมันยังไงมันจะมีสัญญาณ
มันจะขึ้นมันจะขึ้นสัญญาณเตือนค่ะว่ามีรถจะแซงค่ะความจริงคันที่แล้วก็มีนะแต่ลืมพูดถึง
อ่ะคันที่แล้วก็มีใช่ไหมไอ้คัมรี่คันที่แล้วอ่ะคันนี้ก็มีเออคันนี้ก็มีขนาดปีสิบห้าแต่
ใช่ค่ะแคมรี่คันที่แล้วมีค่ะ
option มันเต็มมาก
ใช่ใช่แคมรี่ toyota เอ่อโตโยต้าตัวแบบ
อ่า
top top หน่อยเขาจะจะมี
มีกล้องถอยมีอะไรหมด
ใช่ใช่
มีครบทุกอย่าง
จะมีกล้องถอยจะมีเซ็นเซอร์สัญญาณเตือน
ก็ ก็คือเหมือนกับเขาเพิ่มระบบ safety มาให้เราอีก
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหมคะ
แต่เรื่องเรื่อง safety toyota เขาสุดจริงนะ
อืมใช่ใช่ใช่นี่เดี๋ยวคุณแม่กะว่ารีวิวเสร็จเอาคันนี้ไปขับเลย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวเนี่ยจริงๆเชื่อไหม ไม่เกินไม่เกินวันสองวัน
อ้าว
ขายแล้วคันเนี้ย เพราะว่าคุณแม่ขนาดคุณแม่เห็นคุณแม่ยังชอบอ่ะ
เฮ้ย
เห็นไหม ตึมตึมมากเลยอ่ะ <laughs> ชอบไหมคะลูก
เขาตื่นเต้นมาก
ชอบไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกคุณแม่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นขิงขับ
อืม
อ่าเพราะขิงบอกว่าคุณแม่หนูอยากได้ที่มันแบบว่าเวลาแซง
ใช่ มีกล้องถอย
มีกล้องถอยด้วยแล้วก็มี
แล้วก็เวลาแซงแล้วมันเตือน
เวลาแซงอ่ะมันจะมีคนมีจะเป็นมันจะเปลี่ยนเลนหรืออะไรยังไงจะมีเตือน
เพราะต้องต้องเข้าใจนะประเทศไทยอ่ะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะมากเหมือนกัน
อืมใช่
บางทีมันก็มีจุดอับเรามองไม่เห็น
เอ้ยปิดหน่อยเดี๋ยวเราลูกค้าไม่ได้ยินเสียงเรา อ่าโอเคก็คืออย่างเงี้ยมันเป็นไงคันนี้ลงตัว
ค่ะ สวย
ได้ราคาด้วย
ชอบหกแสนเท่าไหร่นะ
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทมาอยู่
ลดให้แล้ว
มาอยู่เก้าหมื่นกว่าโลนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือโปรโมชั่นโปร
แม่ลูก
ตามใจลูกค้า
อ่า
อยากได้โปรอะไรแจ้งมานะคะว่าเราจะให้ได้หรือเปล่า
เวลาส่งบทมาไม่เคยเตรียมกันปิดเครื่องด้วย
อ่ะปิดเครื่องอ่ะโอเค ไอ้นี่เราจะพาดูด้านหน้ารถไหมเนี่ย
โอเค
ด้านหน้าแต่ด้านหลังไม่ต้องก็ได้อะเจอไหมอ้าว
ได้ อ่ะ
มาเล็บยาว
ลอง แต่กดแล้วนะเมื่อกี้เดี๋ยวคุณไม่ได้ยินปะ
เออ
เออสงสัยกดไม่สุด
โอ้ เล็บยาวเฮ้ยอะไรนี่มันแผ่นกันความร้อีนจากเยอรมัน
อุ้ย เยอรมน มาจากไหนอ่ะ
อ๋อโอเคอันนี้เอ๊ะคันนี้ถ้าคุณแม่จำไม่ผิดเนี่ยเราเอามาจากโชว์รูม
งง งงทั้งคู่
toyota เลยนะคือลูกค้าก็ไป
อ๋อ
turn โชว์ไอ้ที่โชว์รูมอ่ะ
อืม
เออเป็นรถบ้านนะคะคันนี้
คือคือ import มาไม่พอ
อ๋อเป็นรถรถเราได้รถบ้านมาไม่ได้รถประมูลมาคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ได้เดิมทุกอย่างหน้าเดิมหมดนะคะอืมหน้าเดิมหมด
ค่ะ
เห็นไหมคะไม่น่าเชื่อว่าไปเป็นปีสิบห้านะ
ใช่
อืมได้ได้ได้เดิมได้สวยทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ใครอยากจะให้แบบว่ารีวิวเฉพาะคันนี้ให้ดูหรือว่าส่งรูปเฉพาะคันนี้ให้ดูก็คือแจ้งเรามาได้นะคะ
บอกเลย ความจริงก็ได้ทุกคันนะคะที่วันนี้เรารีวิว
จริงๆเราให้เราให้ได้ทุกคันนะอยากรู้มุมไหนซอกไหนอยากจะดูอะไรจะไงรายละเอียดยิบย่อยอะไรยังไงเราเราเต็มใจหมดนะคะลูก
โอเค โอเค โอเคเรียบร้อยแล้ว
ค่ะก็คือเนี่ยวันนี้เราสองคนก็เน้นรถที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะลูก
มาจบหน้า backdrop ดีกว่า
อ่าก็คือเน้นรถที่เขาเรียกว่ารถขนาดใหญ่หน่อย
ค่ะ
รถระดับผู้บริหารหรือว่าใครอยากจะอยากใครอยากจะลักษณะแบบว่าอยากได้รถที่มันเอ่อใหญ่หน่อย
ค่ะ
สมรรถนะยิบดีๆเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม เข้าใจค่ะ
Camry กับ
Accord สูสี
Accord ก็ตอบโจทย์อ่าตอบโจทย์แล้วก็เอาตามความชอบเลยนะคะว่าว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าสองสองรุ่นเนี้ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรหรอกมันกินกันไม่ลงอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วแต่คนชอบค่ะ
อ่า เออแล้วแต่คนชอบว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้มาที่เพชรยนต์
อ่ามีโปรตามใจลูกค้าอีก
อ่า อ่าแล้วก็มาลองนั่งลองขับดูว่าสองรุ่นนี้มันต่างกันยังไงนะคะเต็มที่มาได้เลยนะคะก็ลองมาจับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีให้ลองขับด้วย
ลองมาสัมผัสลองมาเปิดดูลองมานั่งดูอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางทีเราชอบอ่า Accord สมมุตินะคะแต่พอไปนั่ง
ค่ะ
Camry เฮ้ยมันดูนั่งสบายกว่าหรืออะไรกว่าหรือว่าใครชอบ Camry แล้วมานั่ง Accord เฮ้ยรู้สึกว่ามันดูโปร่งดูเอ้ยดูนั่งแล้วมันดูอ่าดูสบายกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ให้ลองมาลองกันดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมได้
ค่ะก็คลิปนี้เอาไงลูกก็น่าจะพอแค่นี้ไหมคะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราบอกก่อนเพชรยนต์เราอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะถนนเสรีไทย
ค่ะ
เอออยู่ใกล้ๆสวนสยามแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรามีแปะ
ค่ะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ที่อยู่ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ
ค่ะหรือไม่ก็ทักไลน์กันเข้ามาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ทักไลน์เข้ามาแล้วก็ขอให้เราเช็คเช็คอินสถานที่ให้อะไรเงี้ยก็จะสะดวกขึ้นมาอีกนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่แบน
อืมวันนี้ต่อยังไง
อ๋อวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะโดยเฉพาะแม่ลูกรีวิวต้องกดดิ่งเลย
โอ้เอาเลย
กดกระดิ่งเบยตอนนี้
ติ้งติ้ง ได้เลยโอเควันนี้เราสองคนก็พอกันแค่นี้นะคะค่ะขอบคุณที่ดูเราจนมาถึง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะเราก็หวังว่าต่อๆไปจะเป็นร้อย สองร้อย สามร้อยใช่ นะคะ
โอเค ได้
ค่ะ โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ